ไม่เป็นไรครับนาบิ๊กมีโอกาสไก่เถื่อนจะมาไหมวันนี้ก็ได้กก็ไได้่่เถือนในนี้มีคนร้องไก่เถื่อนได้หรอไม่ได้ร้องไก่เถื่อนได้ไก่เถื่อนร้องไม่ได้มันต้องมีเดี๋ยวมีอะไรแปลกๆลิฟต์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 เกิดอะไรขึ้นี่ในมือพี่ในมืออันนี้คือของอะไรที่ลูกกูไม่เคยเห็นอันนี้เจอไหมเฮ้ยบิ๊กมันเป็นครีมนี่นี่ะบีบให้น้องหน่อยบีบใส่ไว้ให้น้องใหม่ตรงนี้ นี่นี่ีบใส่มือให้น้องหน่อยค่ะเดี๋ยวเอาให้คะอันเยอะเเทนที่มือดาวใครดาวใครล้อมไก่เถื่อนแบบแม่ให้ใส่ที่ลนะตรงนีค่ะไปอเถนัง้าอกัที่จ้เงนอหน้าใส่รึใหญ่ <c ười> <Yeah. c ười> no ่อนอห้มนอนหน้าใหญ่ออ่าเดี๋ยวโม เออน้องแบบช้าๆนะบีขอรอขอแบบช้าๆี่เขารอบมือมือใครเดาใครดาบมือเยแล้วกันอต่นันอี้นเดาน่าเเอเอาของในรถให้อีกมีมีอีกมาที่ทานเล็บสีฟูการแบมือนะชอบวามชอบความพี่เมะบ้ามันน่ามาติดสีนี้เลยสีลเอกเบกแล้วเดี๋ยวแบมือเลียวกว่าเราอีกเลีอยวกว่าเราอีกใครเนื้อ่าเราอายูจินแบมือมาละ ดูด้วยดูจินในมือด้วยค่ะเออหอมดีนะแต่ว่าอ่าขาดนแก้งหอมไหมลองดูซิหอมค่ะจับปูอ่าจับปูดําแถมนะปูจีนลองได้ไหมคะจับปูดําจับปูดอ๋อเินูจเยอะเยอะนะเอะเยอะเอะะ